สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีนิทาน เพลย์โมบิล ตอนลืมทำการบ้านมาฝากค่ะ สวัสดีทอม เธอไปทำอะไรในวันเสาร์ที่ผ่านมาหรอ อ๋อ ฉันไปสวนน้ำมาน่ะ สนุกมากๆเลยนะ ว้าว ดีจังเลย แล้วเธอล่ะ ฉันไปสวนสนุกมาจ้า ฉันเจอสัตว์เยอะแยะเลยล่ะ อืม น่าสนุกดีนะ สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาเริ่มเรียนคณิตศาสตร์กันก่อนเลยนะ หวังว่าทุกคนคงทำการบ้านที่ครูให้ไว้นะจ๊ะ ฮะ วันนี้มีเรียนคณิตศาสตร์ด้วยเหรอ ฉันคิดว่าเราเรียนกันวันอังคารซะอีก ฉันไม่ได้ทำการบ้านมา อืม เราเรียนกันวันนี้นะ สงสัยเธอจะจำวันผิดแล้วล่ะ โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว ทำยังไงดีล่ะ ฉันไม่ได้ทำการบ้านเลย อืม โอเค โอเค ทอม เธอใจเย็นๆนะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเฉลยการบ้านกันเลยนะคะ เริ่มจากแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งหน้าสิบก่อน ใจเย็นๆ ทอม ใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันจะคอยช่วยเธอตอบคำถามนะ โอเค โอเค ขอบใจมาก เริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน ทอม เธอตอบข้อที่หนึ่งได้ไหมคะ โอ้โห โอ้ เอิม ทอม ทอม คำตอบคือสิบสาม อ๋อ สิบสามครับ ผมคิดได้สิบสาม อืม แล้วเธอทำคำนวณยังไงล่ะจ๊ะทอม เอิม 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 ผมเอาเลขสองตัวมาลบกันครับ โอเค ขอบใจจ้ะทอม ถูกต้องจ้ะ ต่อไปข้อที่สอง มาเคิล เธอตอบได้ไหมจ๊ะ อ่า ห้าสิบเจ็ดค่ะ หนูคิดได้ห้าสิบเจ็ด แล้วเธอคำนวณยังไงคะ หนู หนูเอาเลขสองตัวมาคูณกันค่ะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องจ้ะมาคิน ขอบใจมากนะจ๊ะ ต่อไป ข้อต่อไป มานูเอล่า เธอตอบได้ไหม เธอได้ทำการบ้านมาหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ หนูคิดได้สามสิบสี่ค่ะ ถูกต้องจ้า ข้อต่อไป เคีย เธอตอบข้อสุดท้ายได้ไหมจ๊ะ ได้ครับ ได้ครับ เออ ผมคิดได้สิบสอง ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องจ้า เอ๊ะ แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปที่มีหนึ่งข้อ ทอม เธอตอบได้ไหมคะ โอ้ ฉันไม่ได้ทำ ฉันก็ไม่ได้ทำเหมือนกันฮะ เฮ้ย ทอม คำตอบคือห้าสิบเก้า อ๋อ คำตอบคือห้าสิบเก้าครับคุณครู ถูกต้องจ้า ขอบใจมากนะทุกคนที่ช่วยฉัน เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงไอติมพวกเธอ นะทอมก็พาเพื่อนๆไปเลี้ยงไอติมเพื่อเป็นการตอบแทน